ดูนะฮะ นัดเจอกันที่ มอล็อกคาบีช อยู่ในหลืบมากไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน นั่งแก๊ปมาเมื่อกี้เกือบหลงอะอยู่ในพัทยา ก็ สวัสดีครับ ตอนนี้กำลังตามหาอยู่ว่าอยู่ตรงไหน น่าจะเห็นแล้วครับแวบๆตรงนั้น เริ่มเห็นแล้วนะครับ ไปนั่งอยู่ในป่าอยู่ในหลืบมาก โอ้โหแท็กซี่เกือบพาหาไม่เจอ ผมอยากจะรู้ว่าที่ตรงนี้ มันมีดีอะไรครับทำไมเขาถึงนัดตรงนี้ ในที่สุดผมก็เจอแล้วแท็กซี่เกือบหาไม่เจอ
มันมาแล้วกำลังพูดถึงจริงๆเห็นไหมมันมาจริงๆเห็นไหม
สวัสดีครับ โอ้โห
กำลังพูดถึงมันตายยากจริง
แท็กซี่ พาหลง
อ๋อ
เดินหาอ้อมไปทั่ว
อ้อมอะไร
แท็กซี่ไงทางมันเข้ามาไม่เจอสวัสดีครับสวัสดีครับผมอ๋อ
สวัสดีค่ะพี่อะไรนะคะ
พี่บีครับ Bee denmark
พี่บีครับพี่บี
พี่
ครับโอ
สวัสดี
้ยสุดยอด
พี่บีแต่งตัวหล่อ เห็นน้องออยรู้จักแล้วใช่ไหม
รู้จักแล้ว
น้องจ๋าล่ะ
สวัสดีครับ
มีนา
ไฮ จำได้จำได้
เดวิด
ไฮ
พี่บี ต้องขอหมอนให้พี่บีหน่อยได้ไหม
ให้นั่งไหนนี่ให้นั่งไหน
นั่งไหนล่ะ
ขอหมอน
นั่งใกล้ป่าเบิร์ดก็ได้นั่งใกล้ป่าเบิร์ดก็ได้ โอ้โหถึงแล้วนะครับผม
กำลังพูด
อยากจะถามว่าทำไมมันอยู่ในหลืบจังอะ
พูดถึง
ก็ไม่รู้เหมือนกันนี่ก็ไม่รู้
นั่งรถเกือบ40 นาที
ผู้เสือสีปากหวานก่อน
นั่น
อะไรนะ
พี่เป็นคนอะไรนะเป็นคนอะไรนะเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
This is
ตั้งไว้
อุตส่าห์ตั้งไว้
อะไรนะ
อะไรนะ
ใจเย็นใจเย็น
กูรออยู่
อ๋อ
Which one you want?
พี่อะไรนะ
อะไรตั้งอะไร ไม่ตั้งอะไร
David
B
B.
Yes
David.
พี่บีเป็นยังไงคะ
Netherlands.
Ah, Holland.
Yeah.
It's close Denmark.
You live in Denmark as well?
Yeah.
Everyone in Denmark.
My boys.
Sometimes I take the flight. I have to change
เออ
Yeah.
กับปลาเบิร์ดอะโซดาน้ำนะ
Yeah. อะไรนะ
เอาโซดาน้ำปั๊มเซอร์
KLM KLM
KOM.
Yes.
โซดาน้ำนะปั๊มเซอร์นะ
โอเค
พี่ทำอะไร
เอามาพี่มา
ใช่ครับพักผ่อนที่เด็กอ้วน
ที่ชาร์จแตกอะ
เด็กอ้วนเขา
โอ้ย
เด็ก
จะตะโกนทำเพื่ออะไรเนี่ย
อ้วน ฟัง
โอ้โหหูจะหนวก
เด็กอ้วน
ว่าไอบีบอก
ต้องพักก่อนว่าพี่ตายเร็ว
พี่พาเมียเก็บ
เด็กอ้วน
ต้องเอากลับโรงแรมไปจัดให้สัก
จะได้เงียบ
จะได้เงียบตอนนี้มีแรงอยู่นี่ไง
แล้วจัดทำไมระบบอยู่
เลียอย่างเดียว
ไม่สามารถทำอะไรได้
ยินดีที่รู้จักทุกคนนะครับ
ใช่ไหมคะที่รัก
แก้วเลยพี่บี
เ
มาแล้วเขา
ได้วินค่ะแล้วก็มีนา
ครับ
เคยเจอแล้ว
เจอแล้ว
นี่เคยเจอมีนาครับแต่
ลิลลี่ค่ะผม
ลิลลี่โอเค
ลิลลี่เนียนนะคะ
ครับเดี๋ยวคืนนี้ก็ทำคอนเทนต์ด้วยนะ
อะไรนะ
เดี๋ยวคืนนี้ก็ทำคอนเทนต์ด้วยนะ
ทำคอนเทนต์ด้วยนะ
ทำคอนเทนต์ไม่ได้ทำอย่างเดียว อะไรนะ
จอน
ทำคอนเทนต์คอยหันเจ้าหันบอ
นั่นแน่
แมน
แพ้แล้วคุณปวกวะเนี่ย
แท้อีกแล้วแท้อีกดูแท้ดูมองดูมองดูมองแท้อีก
บ้างไหมอ่ะ
ต้องซูมเข้าไปดิ
ใช่แบบนี่เข้ากันเลยเนี่ยคู่ขากันเลย
ว่าที่โท สู้กับพี่บีกูต้องเลือกใคร
ก็สู้กัน
สู้กับพี่บี
ก็เลือกใคร
ดีวะ บท
จากมีน้อยชนะ
ไม่รอเล่นนะนี่เป็นคนชอบ
เหมือนกัน
เมาแล้วก็
ได้ก็
ไปเรื่อย
ได้
พูดไปเรื่อย
เราแทะมาแทะกลับ
แทะมาแทะกลับ
เพื่อนคุณบอกว่าคุณเป็นคนที่เจ้าเสน่ห์มาก ที่แบบว่าหลงไหลในผู้ชาย
วันนี้มึงต้องเลี้ยงเหล้ากูทุกคนนะ ใจเย็นอะไร ยังไม่หลงอีกเหรอ
ใจเย็น
หลงก็
ไม่ใช่ อันนี้เอามาทำไมเนี่ยเหล้าน้ำเนี่ยสามแก้ว
ใครสั่ง
แดกกินแล้วสามแก้ว
ชนแก้ว
อ๋อมันได้วิวทะเลใช่ไหมถึงเลือกที่ตรงนี้
ใช่
อ๋อ
มันมีวิวทะเลตอนพระอาทิตย์ฝนตกไอ้ที่โทรหานู่นน่ะตั้งแต่เขียนหานู่นน่ะ
เขาไม่ได้มานอนเหมือนพี่บีมาเที่ยว
เด็กอ้วนเขาต้องพักเอาแรงก่อนเดี๋ยวเนาะ
กินนม
มาเพื่อที่ใส่เค้กอย่างเดียวเพื่อที่ใส่เค้กอย่างเดียว
ดูกัญชาแล้ว
เอาไหมเอาไหมพี่เบียร์ไหม
ครับเดี๋ยวที่ตายธรรมชาติ
สายธรรมชาติ
ไม่เนาะ
เจอคนดังแล้วครับบิลลี่เนียงครับ
มีการลงคลิปมีการลงคลิปของเขาอ่ะ
เฮ้ย ไม่ธรรมดา
พี่อัดไม่ให้พี่ต้องได้รางวัลใช่ไหม
ไม่ปัญหาคือเค้กเนี่ยสั่งมาหมดแล้วเนาะพอแล้วเนาะเดี๋ยวพากันอ้วนเลย
ไม่เอาแล้วกินอีกหรือเปล่า
ไม่กินแล้ว
คืนนี้เรา
เค้กกินได้แค่ครั้งเดียว
คืนนี้เราจะไป
เบอร์เฮาส์
เบอร์เฮาส์
พี่บีเขาก็จะไปไล่
มีคนให้มีคนหรือเปล่าไม่รู้นะ
ไม่มีเราก็ไม่ไป
มันต้องมีอยู่แล้วแหละ
ไป
ทุกคนต้องกินต้องใช้
ใช่
หมายถึงผู้ชายใช่ไหม
เอ๊ะอะไร
หมายถึงผู้ชายใช่ไหม
จ้ะ
พี่ก็ต้องปล่อย
ปล่อยเนื้อปล่อยตัว
ใช่
เอา
เอาหมดแค่สิพี่มาทีหลัง
กินอะไรเอาข้าวอ่ะกินข้าวเปล่า กินอะไรเมนูอ่ะ
พี่กินข้าวน้อยวันนี้แต่ก๋วยเตี๋ยวสองถ้วยเอง
กินทำไมก็เดี๋ยวสองถ้วย
เดี๋ยวเป็นลม
พี่ต้องกินพี่ต้องกินน้อยเหมือนกัน
ห้าถ้วยเองห้าจานเอง
เออสี่ถ้วย
น้อยเหรอ
สี่ถ้วยบวกทอดมันอีกครึ่งหนึ่ง
น้อยอยู่เนี่ย
ถ้าสมมติว่า มาแท็กซี่นะ มาผิดแน่ เพราะว่าตอนแรกไม่เพราะว่าตอนแรกอ่ะเขาจอดให้อยู่ตรงหน้าโรงแรมฝั่งนี้ ก็หมุดมันวงกลมอย่างเงี้ย
เพราะว่าเราตั้ง